ขึ้นต้นด้วยนาง
ลงท้ายด้วยไม้
เริ่ม นางมาร ตั้งใจจ้ะ
มารผี
ผีสาง
สางหัว
หัวล้าน
ล้านนา
นาข้าวอืม
ข้าวปุ้น
ไปไงอะพี่
ไปไงนะ
ปุ้น ปุ้น นึกออกไหม
ไม่ออก
ช่วยคุณหน่อย ปุ้นปูนอ่ะ ปุ้นปูน
ปูนปูนโนน
เออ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 
กับปูนโนน
เหนือเหนือ
เหนือ
โนนน้ำอืม
น้ำไม้
ฮะน้ำไม้อะไรอ่ะ
น้ำหวาน หวานไม้
ไม่ได้ถามอันนั้นไม่ได้ถาม
หวานใจ
ใจเสีย เสียไหม
ใจลอย
อุ้ยโอ้ย
อ๋อลอยลอยลอยแพ
อุ้ยแพ้ไม้เอ้ แม่งยืนตั้งนานแล้วไม่จบสักที